โอ้ยใส่สวยๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวหามันขึ้นก่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้สวัสดีไงพี่น้องผม สวัสดีไงครับ เบิ่งดูพี่น้อง ใส่งามเลยครับผมครับผม มาสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มาพ้อกันค่ำๆมืดๆครับมื้อนี้ หลังจากเมื่อคืนฝนตกแห้งเนาะน้ำขึ้นจักหน่อยครับผม น้ำขึ้นจักก่อนบ่ทันบ่ทันมีน้ำเนาะ น้ำขึ้นมื้อนี้ก็เลยมาเลาะปักเบ็ดครับแต่ว่าปักไปแล้วต่อหัวแรงครับมันมืดเนาะ ก็เลยบ่ได้ทักทายพี่น้องครับมาทักทายตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นโตตอนยามครับ มื้อนี้มาได้เหยื่อ นี่พี่น้องแมงสะดิ้งครับผม เหยื่อแมงจิ้งหรีดน้อยเนาะ ไปครับเลาะยามนำกันครับ นั่นเด้พี่น้องผมหลังนี่ดึงแล้วพี่น้องผมหลังนี่ดึงแล้วพี่น้องโอ้ยดึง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 ลงแห้งเนาะช่วงแห้ง โอ้ยใส่สวยๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวหามันขึ้นก่อน นี่พี่น้องผม นี่ครับผมโอ้ยใส่งามเลยพี่น้องผม ยาครับ โอ้ สีขีดได้เนาะพี่น้องเนาะเอาครับพี่น้องมาเลยครับผมเหยื่อแมงสะดิ้งเนาะ เอาครับ ขออนุญาตเก็บครับผม อ่ามาในรูปแบบเฮ็ดเบ็ดใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเบ็ดใหม่มาลงเนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่งเฮ็ดเสร็จมื้อนี้ครับประมาณสี่สิบกว่าหลังเนาะ แต่ว่าเบ็ดก็จากดวงใหญ่แน่จังหน่อยครับพี่น้อง ได้เบอร์สิบสอง เบ็ดเบอร์สิบสองครับแต่ว่าใส่เหยื่อแมงสะดิ้งน้อยครับแมงสะดิ้งตัวน้อยๆครับ แต่ว่าตัวน้อยไรผมอาศัยเสียบก้นเอาครับพี่น้อง เสียบก้นงอมาใส่เนาะ ถ้าเสียบกกปีกยานมันตายครับเพราะว่ามัน มันเบ็ดดวงใหญ่เนาะนี่ครับผม เอาครับหมานนะครับผมโอ้ยหลังนี่พี่น้องผม หมูบจูบฟูบครับหลังนี่ นะ หมูบลงไปเลยครับคุณ เอาโอ้ยแต่ว่าติ่งอยู่พี่น้องติ่งอยู่นะติ่งอยู่เอาเดี๋ยวจะมาลุ้นพี่น้องผม โอ้โอ้โอ้ โอ้สวัสดีไงพี่น้องผม สวัสดีไงครับ โอ้ย ใหญ่เลยครับผม เบิ่งดูพี่น้อง ใส่งามเลยครับผม นะครับ เอา มันแล้วครับผมนี่นะครับคือของไม้ครับพี่น้องมื้อนี้ ได้เบ็ดไม้มาเนาะ คือของไม้ปักโคตรกกหนวดเลยครับ โอ้ เบ็ดหนวดแน่จังหน่อยพี่น้อง ของใหม่ของใหม่ นี่ครับผม เอาหมานเก็บครับผม นี่พี่น้องเบ็ดใหม่ๆครับ ไปครับผม อุ้ยหลังนี้เอาอีกแล้วพี่น้องผม มึงดูครับพี่น้องมึงดึงมึงดึง มึงดึงมึงดึง หายครับ โอ้ยผมดูครับผม ของใหม่ทำงานครับของใหม่ทำงานแล้วโอ้ยของเก่าอีกแล้วพี่น้องผม ใส่งามๆเลยครับผมใส่สวยๆเลย นี่ครับ นี่ครับผม เอาอนุญาตเก็บครับ มาหลังมันออกอากาศนี่เลยพี่น้องมูบ มูบอีกแล้วครับผม นี่ครับหัวเปียกๆอยู่เนี่ย เนี่ย หัวเปียกๆอยู่เลยแต่ว่าคือบดินบติ่งพี่น้องผมเอาเบิ่งก่อนครับ โอ้ยไปได้อีหลีพี่น้อง หลุดครับพี่น้อง โอ้เบ็ดใหม่ๆขึ้นหลุดน้อง นะห้อยดินมึงดูพี่น้องปลาเขาแตกเลย หัวเข่าหักลงมาเลย นี่เนาะเพิ่นดินโดนแล้วนี่เอาพี่น้องผมบ่เป็นหยังครับ มี หลุดมีหลุดมีได้เนาะพี่น้องเนาะเอาครับผม เอาสรุปผลพี่น้องสรุปผลยางกลับมาเนาะยางยามกลับ ปัตตะไซแล้วยางเบิ่ง ได้สามแต้มครับพี่น้องผม แต่ว่าเจอแต่ของแท้เลยพี่น้องสามแต้มก็ได้เนาะ โอ้ตัวนี้คือไปติดขาเขียวกันอู้อู้ ไปไปไป นี่พี่น้องผม สามแต้มสวยๆเลยครับ ช่อน ดุกสองครับช่อนหนึ่งเอาพี่น้องเก็บครับขังไว้ก่อนเนาะ เอาเอาเอาอุ้ยหลุด ออกมาเอาเอาอยู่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  โอ้ยคือว่าจะเข่าแท้ ปากหน่อยพอดพี่น้องปากตัวใหญ่พอดเนาะ <laughs> ปลาตัวใหญ่ แต้มที่สาม พี่น้องผม ไปครับพี่น้องผม ไปเลาะบึงเบ็ดอีกจัก รอบเนาะจักเที่ยวเนาะ หลังจากพักผ่อนมาแล้วเนาะ อุ้ย หลังนั้นดึงพี่น้องผม โอ้โหจูฟูเลยครับผม ป่ายังครับรุ่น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  เกี่ยวจังกันเนาะบัด เอา นี่ป่าอยู่ดิพี่น้องมันดึงอยู่ นี่ ปลาดุกพี่น้องสม ใส่สวยๆเลยพี่น้องโอ้น้ำขึ้นเพิ่นอิ่มเนาะ ทองไข่อ่องป่องเลยครับผม เอาหมานครับพี่น้องรอบที่สองเนาะ โอ้ลังนั่นบ่แม่นทำงานหรอพี่น้องคือเป็นจังซี่ แต่ว่าคือบ่หมูบ่ดึงเนาะอุ้ยมีอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ตัวใหญ่ฮะ ปลาค่อน้อยปลาไม้ปลาไม้ น่า โอ้โหรุ่นนี้ก็ได้อยู่พี่น้องผม นะ ตะเกากะ ปลาไม้พี่น้อง ปลาใหม่เจอของใหม่ครับผม เอาเก็บครับ กูเบ็ดย่ำเศร้า จนเมื่อยครับพี่น้องพุ่น จนสิเบิดเนาะรุ่น บ่ขึ้นเลยครับมาเห็นหลังนี่ครับพี่น้อง เจอได้ไปเห็นเพนไปเข็งครับพี่น้องพุ่น ไปเข็งไปเข็ง ปลาหมอครับ ปลาเข็งปลาหมอ โอ้ยฝืดขนาดพี่น้องตอนเช้าไหม ตอนขึ้นคือช่วงไข่อยู่เมื่อคืนนี่เนาะ คืนหนึ่งสอง สี่เต็มอยู่เมื่อคืนนี่ แต่ตอนเช้าบ่เป็นเลยครับ เช้าตะเวนผดบ่มันหล่อนคอนบ่เรื่องใด เนาะ เอาครับพี่น้องผมขออนุญาตเก็บปลาเข็งตัวนี้ก่อนครับผม ยังค่อยลุ้นน้ำกันอีกเนาะเป็นแต่มีลุ้นบ่ เอาครับผม หลังนี่เหลียวมาแต่ไก่หมูจูบฟูบพี่น้องผม อุ้ยนั่นดึงอยู่เด้ดึงอยู่พี่น้องผม นะนะ นะ ดึงอยู่นะ เอาลุ้นเบิ่งพี่น้อง โอ้ยปลาดุกครับพี่น้อง ดุกอยู่ รอ รอดหยดหยด ใส่สวยๆเลยครับ <laughs> ฝืดขนาดพี่น้องผม อู้เบ็ดจนที่แล้วล่ะ เหลืออยู่เมื่อกี้หลังเนาะ เพิ่งเห็นปลาดุก ตัวหนึ่ง ไปครับผม มาสรุปผลพี่น้องผม ใส่เบ็ด เงียแม่งสะดิ่งน้อยเนาะ เมื่อคืนก็ส่งไข่แน่เลยครับแต่ตอนเช้าบ่เปลี่ยนบันไดครับพี่น้องผม ได้ปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาเข็งหน่อยตัวหนึ่ง <laughs> บ่รู้ว่าจักเป็นจังไดคือบ่หมานเนาะตอนเช้าเนาะ น้ำก็ลดลงเรื่อยๆครับอยู่แถวเรื่องฝายเนาะบกจากเบ็ดไป นะครับผม ปลาเข็ง ถ้าในรุ่นนี้ก็สิไข่อยู่ปลาเข็งก็เลย แต่ปลาดุกกับตัวงามอยู่ครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ ไข่เนี่ยอยู่ปลาดุกปลาดุกเก่าอยู่ ก็สิได้ไปแปรรูปอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับปลาตัวงามปลาดุกหาปลาค่อตัวหนึ่ง สองกับตัวน้อยๆครับปลาเข็งตัวหนึ่งเนาะ เอาพี่น้องผม สำหรับมื้อนี้ อิสานเลาะท่งนะครับ หาปักเบ็ดเงี้ยแม่งสะดิ่งน้อยครั้งแรก เบ็ดไม้พร้อมครับพี่น้องผม เบ็ดไม้พร้อมล่องเบ็ดไม้พร้อม ก็ขอฝากพี่น้องคือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ก็สิพาไปลุยเลาะทงทางไหนอีกเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับอิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ โอ้โอเคอยู่พี่น้องมื้อนี้โอเคอยู่ สมเบ็ดใหม่อยู่